สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ครับกักหมอนกักหมอนเหงื่อนะฮะก็เขาจะมีอาหารหลายอย่างนะครับ อันนี้จะเป็นก็เป็นพวกเนื้อม้าก็เหงื่อนี่ก็คือม้านะฮะก็มีเหงื่อสาวลานก็ผัดกับต้นหอมอะไรเงี้ย ผมสั่งนี้มาครับ เหงื่อสาวซาเอิร์ธหรือว่าถิดเหงื่อก็ได้ถิดเหงื่อก็คือเนื้อม้า เหงื่อสาวซาเอิร์ธนะครับ ม้าผัด ม้าผัดพริกตะไคร้นะครับ ม้าผัดตะไคร้ผัดตะไคร้พริกนะแล้วแต่จะเรียก ก็คนเวียดนามเขาชอบซานะครับ คือตะไคร้เนี่ยมากนะฮะนี่ครับเนื้อม้าและที่สำคัญนี่มีหนังม้ามาด้วยนะฮะอืมกลิ่นดีมากๆเลยนะครับ อร่อยครับ เคี้ยวหนุบๆนะฮะแต่ไม่เคยกินหนังม้า ที่ซาปาเนี่ยแล้วก็ทางภาคเหนือของเวียดนามจังหวัดลาวกายแล้วก็จังหวัดอื่นใกล้เคียงกันเนี่ยเขามีชื่อเสียงเรื่องเนื้อม้าครับ เพราะว่าเมืองภูเขาแถวนี้เนี่ยเขาใช้ม้าแบบพวกม้าเล็กเนี่ยทางการขนส่งมาแต่โบราณนะฮะเขาก็มีเนื้อม้ากินกัน จะมีหม้อไฟม้าเรียกว่าถังโกนะครับถังโกสังเกตร้านไหนที่จะมีรูปอ่ารูปม้าอยู่นะครับ ในซาปาในจังหวัดลาวกายเนี่ยจะเป็นพวกอย่างนี้นะกันนะฮะนี่ผัดตะไคร้พริกอร่อยมากครับ เจ้านี้ผัดอร่อยอ่ากับมึงอ่าเดล่าเซาเซาเสีย
Rau ngòng su hào.
ฮะ
Rau su hào.
ซูห่าว
Su hào.
ผมถามว่าผักอะไรครับซูห่าวเขาเอาผักมาแถมให้นะครับ นี่คือต้นเหลืองๆที่ออกเนี่ยครับต้นนี้ดอกเหลืองๆผมเคยถ่ายภาพไปสวยมากสดๆนี่อร่อยเลยกับเนื้อม้าครับ นี่สั่งมาหกหมื่นนะครับ อันนี้เป็นร้านหน้าตลาดซาปานะครับ ก็หกหมื่นก็หกสิบหกหกประมาณร้อยหนึ่งอะประมาณร้อยหนึ่งอันเนื้อม้านี่อร่อยผมว่าเขามีหนังมาด้วยเนี่ยเพื่อพิสูจน์ว่าเป็นเนื้อม้าไม่ให้เนื้อวัวผมทานกับข้าวแบบนี้ข้าวดอยครับเหมือนข้าวญี่ปุ่นอร่อยมากบรรยากาศในร้านนะครับ ดูผักที่เขาแถมให้ อืม นี่ครับเป็นช่อดอกฮะ มาเที่ยวก็ได้บรรยากาศอย่างนี้ครับถ้าเกิดมาเอง ในชีวิตหนึ่งควรหาโอกาสเดินทางนะครับ ที่ ไม่พึ่งทัวร์ นะฮะ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เนื้อม้าผัดตะไคร้พริกนะครับ นะครับ